สวัสดีพี่น้อง เอ้า <laughs> สวัสดีพี่น้องป้องปายผู้ติดตามทางเพจเฟซบุ๊กเซียงอึ่งเที่ยวเลยแชนแนล ออกสู่ถนนเลยด้านซ้ายนี่นะ ทางซ้ายมือข้อยนี่ก็เป็น กม. 0 นี่นะ โอ้ย รถแท้ก็ไปบ่นี่นะ โอ้ย ไปนำแหน่ เห็นว่ากะได้เนาะเฮ้ย ข้างหลังนะ มาเร็วหรือมาช้าก็ละกล้าบ่ถืกให้ <laughs> ทันบ่ ทันไฟเขียวบ่พี่น้อง ผมจะยูเทิร์นไปโรงเรียนเลยพิทยาคมครับผม ยูเทิร์นกัน ยูเทิร์นกัน โอ้ย มื้อนี้โรงเรียนเลยพิทเขาเจ้ามีการสอบ โอ้ย ปัดน้ำฝนขนาดเสาปัดให้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้อง ฮอดเดือนเมษาแล้วก็บรรยากาศก็ มันมักตกใส่สงกรานต์ดีกว่าฝนนะ เดือน 5 ฟ้าใหม่นี่เพิ่นว่า เอ้า มันบ่ทันเซาปัดแท้ติน้ำฝนนั่นก็ปัดอยู่บ่เซาแท้วะ มันบ่มีฝนอย่าปัด
ไปประตู 1 นะ
ไปประตู 1 ซั่น ลูกเขาสิไปประตู 1 โรงเรียนเลยพิทมีสาม อ้าว ไปตั้งอีหยังบ่เนี่ยพี่น้อง โอ้ย รถข้อยเนี่ย <laughs> เป็นประสาทรถเจ้าของก็ไปถามผู้อื่น จะไปประตู 1 โรงเรียนเลยพิทยาคม แต่ว่าถนนเลียบคลองนี่มันสิไปประตู 2 เฮาก็สิอ้อมไปประตู 1 เพิ่นสิมีการสอบเข้า ม.4 โรงเรียนเลยพิทมื้อนี้นะ เป็นกำลังอกกำลังใจให้ลูกเต้าสู่ผู้สู่คนเด้อ โรงเรียนเลยพิทก็เป็นโรงเรียนในฝัน โรงเรียนปรารถนาของเด็กน้อยหลายผู้หลายคนเนาะ คันลูกเต้าสอบเข้าได้ก็ โอ้ย พ่อแม่ภูมิใจดีเก่ง เป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คนเด้อ บ่าหล้าอีหล้าเอ้ย ได้ก็ดี บ่ได้ก็ไปหม่องใหม่ก็ได้ดอก ทุกโรงเรียนก็ดีเบิดละ เว้าเพิ่นก็ได้เนาะ ก็สอนให้เด็กน้อยเป็นคนดีเบิดนะ ลางเทื่อดีบ่ดีมันขึ้นอยู่กับโตเฮาพร้อม ลูกเต้าเอ้ย ขึ้นกับครอบครัวพร้อม สิอาศัยแต่ครูบาอาจารย์สอนอย่างเดียวก็บ่ได้ <laughs> พุ้นนะ เว้าดีๆ ดอกเพิ่นนะ <laughs> แต่ความจริงไผก็อยากให้ลูกเข้าเลยพิทได้เบิดนะ <laughs> ฮอดประตู 2 แล้ว บัดนี้สิอ้อมไปประตู 1 มาทุกอำเภอนี่นะ มาสอบเข้าเลยพิทนะ มื้อนี้สอบ ม.4 ลูกข้อยก็เข้า ม.4 สอบให้ได้เด้ออีหล่าเด้อ เพราะมันมอโรงเรียนมอบ้านนะ กันมาช่วงนี้ก็ ฮัลโหล โอ้ มันเว้ากับข้อยก็
ประตู 1
ประตู 1 เข้าไปบ่ลูก เข้าไปข้างในบ่
เข้าไปข้างใน เอารถเข้าไปเลยไหม
เอารถเข้าไปข้างในเลยไหม เอา ถามผู้ใด ถามเพียนติ
เอาเข้าไปเลยดีกว่า
เอาเข้าไปเลยดีกว่า ก็เลี้ยวเข้าไป
ไม่ รถติดไหมอ่ะ ไม่รู้ว่าเข้าไปเถอะ
เว้ากับเพียนบ่ได้ บ่แม่นเว้ากับพ่อ
ประตู 1
เอาโทรศัพท์
เออ ติดไหมอ่ะพ่อ
จักแม้ เพิ่นหาเข้าก็เข้าไปนำเพิ่นเนาะ
ใช่ เข้าไปเลย ไม่รู้พ่อเข้าไปแล้ว
โอ้ ทางขวามือเนี่ย
ประตู 2 ไม่
ทางขวามือเพิ่นสิมีศาลก็ ศาลแล้วเด็กน้อยก็สิมาบ้ามาบนอยู่นี่ซะเด้อ สาธุเด้อ ข้าน้อยสอบได้เด้อ ก็สิว่าไปเนาะ
ขอให้อยู่ห้องกับคนที่ชอบ
ขอให้อยู่ในห้องกับคนที่ชอบ ว่าซั่น ลูกข้อยว่านะ
ขอให้เจอคนดีๆ ด้วย
ขอให้เจอคนดีๆ ด้วย <laughs> ขอบ่ได้หรอกลูก บางอย่างก็เป็นนำบุญนำกรรมเฮา เฮ็ดบุญไว้กับผู้ใดก็ว่าพ้อผู้นั้นละ การพบปะกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ จักนาทีแล้วนะแพง
3 4
4 นาทีแล้ว ป๊าด เดี๋ยวหาหม่องจอดรถแล้วก็สิถ่ายบรรยากาศทางในโรงเรียนเลยพิท โอ้ รถจอดหลายจริง
พ่อเอาไปถือเลยได้ไหม
เดี๋ยว ตัวที่ลงหม่องใดล่ะ
สหกรณ์
ลงสหกรณ์
จะลงตรงนี้แหละ
เออ ลงตรงนี้ได้ซะได้แล้ว มันแอบบ่ได้เลยเนี่ย เพิ่นบ่ให้แอบเลยเนี่ย
มันก็ไปลงตรงที่แอบก็ได้
แอบได้แล้วก็สิเอวัง โอ้ นักเรียนอยู่อันนั้นเขาเจ้ามารอเข้าห้องเบิดติในแหงอยู่ลงสู่สนามบาสเนี่ย
เขาให้มาสนามบาส
เออ ให้มารวมกันอยู่สนามบาส โอ้ อันนี้สิ้นกระโปรงเส้นนี้ ม.ต้นติเนี่ย
ใช่
เข้า ม.ปลายจะเสียเข้าในใช่ไหม
ก็มาสอบ ม.4 ก็ ม.ต้น โอ้ ทุกคน
อันนี้ ม.ต้นอยู่พะนะพี่น้อง พอสิอ้อมจอดทางแอบทางพี้เด้อ
อ่าฮะ
จังสิแอบได้ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนคลิปนี้พี่น้อง คลิปหน้าสิลงไปเบิ่งบรรยากาศ สวัสดีครับ สวัสดีครับ